ไฟนะครับไฟนะลงกาวครบวงจรมันจะวิ่งหากาวไงนะครับมันจะวิ่งหาเส้นกาวแล้วมันก็ไประเบิดในบ้านในทีนะครับก็เป็นประกายไฟลุกมืดเอ่อลุกขึ้นนะครับเห็นไหมไฟฟ้าทุกชนิดทั่วโลกนะครับไฟฟ้าถ้าเกิดไฟช็อตละสายไฟมันนะครับไฟนี่มันจะไม่วิ่งไปเฉพาะสายสายตรงที่มีไฟนะนะครับมันวิ่งไปหาสายกาวอ่ะนะครับเออวิ่งไปหาสายกาวไฟบอพอมันเจอกาวครบวงจรมันก็เกิดเกิดการระเบิดบุ้มนะครับนะเห็นไหมล่ะนะครับนะครับมันก็จะเกิดการระเบิดอยู่ตรงนั้นนะ มันก็จะเกิดไฟลุกในบ้านไงนั่นแหละเขาเรียกว่าไฟช็อตนะครับไม่ใช่ว่าไฟช็อตไม่ใช่ไฟดูดนะไฟดูดส่วนไฟดูดนะครับไฟช็อตส่วนไฟช็อตนะครับมันมาจากภัยธรรมชาติถ้าเป็นส่วนมากนะครับภัยธรรมชาติถ้าเป็นส่วนมากนะครับเออ นะครับเตรียมตัวนะครับลอดตะเข็บหาทางหนีนะครับนะเออมีส่วนนะครับนะนะครับไซฟุดดินชุนชูติโพนะก็กฎหมายลงโทษช้านะครับกฎแห่งกรรมน่าจะมาเร็วกว่าค่ะนะครับนะก็ทุกวันเนี่ยครับเห็นไหมนะครับกฎแห่งกรรมนะครับก็ง้างปากมันออกมาแล้วโอ้นะครับหน้ากากขาวนานๆเห็นหน้าทีวันนี้แต่งเนี่ยทาลิปสติกปากแดงแป๊ดเลยสวัสดีครับหน้ากากขาวนะครับเมคออฟชูดนะครับอ่าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับหน้ากากขาวนะครับช่วยกดติดตามได้นะครับนะโออาอาอาจารย์ชัยเรื่องมาเงินมืดเถอะค่ะนะครับชัยพลเออแล้วก็ทรงพลทรงพลสวัสดีครับลุงมงคลสวัสดีครับนะนะครับคุณชูติพลนะครับเนียมแก้วนะครับอ่ามีเงินนะซื้อหวยนะเหมาว่าทั้งกองสลากเลยนะครับ นะครับรถสตอรี่นะครับไซฟุตดีนนะครับหน้ากากขาวหน้ากากขาวเรามาแล้วนะครับนะหายไปนานนะครับหน้ากากขาวนะครับสงสัยเราผัวห้ามออกห้องนะครับ <laughs> ว่าอ่าอ่านะครับสงสัยจะแอบดูช่องลุงมงคลบ่อยๆนะครับผัวเลยสั่งหยุดอย่าไปดูบักมงคลมันบ่อยนะนะครับมึงค่อยรู้ว่านะครับบักมงคลมันหลอกก็ค่อยนะครับว่า นะครับขอบคุณค่ะนะครับ อ้าวเทพลีโอเทวดามาแล้วจ้านะครับนะครับช่วงนี้ยุ่งมากค่ะว่าอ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 ิ้วนะครับเออเออ นะครับกำปันนานะครับโชดอ้นนะครับกินตีมกินตีมนะครับนะไม่มีจ้านะครับมันไปแล้วนะครับมันหมดแล้วนะอย่าไปซื้อมันเลยนะครับ สาวบางนาสตอรี่สวัสดีค่ะลุงมงคลขานะครับได้ยาหรือยังจ้านะครับแม่สาวบางนานะครับก็ได้ข่าวว่าไปรับยาช่องเจ็ดไม่ใช่เหรอนะครับอุ้ยนะครับเออ นะครับวันหลังนะถามเขานะครับช่องสามได้ไหมครับมันอยู่ใกล้บ้านหนูหน่อยค่ะนะครับเออถ้าช่องเจ็ดนี่ยาวเลยนะครับโน่นะครับจะ คุณชาชานะครับนะผมตอยมาตั้งแต่ต้นนะคดีน้องชมพู่นะครับอยากเว้นกรรมมาตอยมันเร็วๆนะครับนะโอ้ไข่หันหน้ามันตอนเนี่ยอยู่ในคุกเนาะนะป้าลุงนะครับเดรัจฉานนะครับสองผัวเมียนี่ จังมันแต๊ะๆนะครับงัวลืมตีนนะ เออนะครับเห็นไหมจนเอาไปเอามาตอนแรกนะครับ เอฟ ซี สนับสนุนนะครับ เอฟ ซี คงคิดว่ามันจะว่าอยู่ตลอดเอาไปเอามานะครับพอตอนนี้เงินบริจาคมันเยอะเข้าเยอะเข้าจนทำให้มันร่ำรวยนะครับเงินมันมาหลายทาง นะครับ เงินมันมาได้ทั้งทางนะครับแก๊งนะครับมันมาทั้งทางแก๊งนะครับเหล็กไหลนะครับเออแก๊งที่มันทำอะไรกันไว้นะนะครับเออนั่นแหละมันมันมาทางแก๊งนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ก็เห็นก็ช่วยสนับสนุนจนตอบจนจนมาถึงเวลานี้ เอฟ ซี นะครับเห็นไหมจนมาถึงเวลานี้นะครับ เอฟ ซี ของพวกเขาต้องอยู่ใต้อุ้งตีนนะของสองจำเลยนะครับสองนักโทษนี่นะนะครับสองฆาตกรเนี่ยเขาเรียกว่าต้องฆาตกรเนี่ยนะครับนะเออเขาเรียกว่าคนร้ายอ่ะนะครับคนร้ายอุ้มตัวเด็กไปนะครับก็นะครับเขาตั้งข้อหาไว้นะครับโอ้นะครับอุดจนถึงแก่ความตายนะครับเจตนาฆ่านะครับเจตนาทำให้ตายก็คือเจตนาฆ่ามาตราสองแปดแปดมันก็เรียกฆาตกรนั่นนะครับ เห็นไหมไม่เรียกฆาตกรฆ่าอะไรนะครับเห็นไหมถ้ามันไม่ยอมรับว่ามันมาอุ้มไปส่งให้คนอื่นนี่นะคนอื่นเอาไปตายเองผมไม่เกี่ยวผมไปแค่เป็นคนอุ้มอันนี้ก็ว่าไปอีกอย่างนะครับเออนะครับในเมื่อมันปากกล้าขาแข็งอย่างนี้มันอยากเขาพวกเขาเรียกว่าพวกเนี้ยอยากลองกับกฎหมายนะครับอยากลองกับกฎหมายนะครับทุกๆคดีนี่กับที่เกิดขึ้นกับตัวมันเนี่ยไม่มีคดีไหนที่มันหลุดพ้นมาแม้แต่คดีเดียวเลยนะครับ